โอเค ข้าพเจ้าอ่านก่อนนะคะ ซาตานยืนขึ้นต่อสู้อิสราเอลและดลใจให้ดาวิดนับจำนวนอิสราเอล
ดาวิดจึงตรัสกับโยอาบและบรรดาผู้นำของกองทัพว่า จงไปนับอิสราเอลตั้งแต่เมืองเบเอเชบา
และเมืองดาน และ
แล้วนำรายงานมาให้เรา
เพื่อจะได้ทราบจำนวนรวมของเขาทั้งหลาย
แต่โยอาบทูลว่าขอพระยาเวห์ทรงเพิ่มประชากรของพระองค์อีก100 เท่าของที่มีอยู่แล้ว ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท แต่พวกทหารเป็นผู้รับใช้ของเจ้านายของข้าพระบาทไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้านายของข้าพระบาททรงต้องการเช่นนี้ ทำไมพระองค์จึงทรงทำความผิดบาปมาสู่อิสราเอล
แต่โยอาบขัดรับสั่งไม่ได้จึงจากไป
และไปทั่วอิสราเอลทั้งสิ้น
และกลับมายังเยรูซาเล็ม
และโยอาบถวายจำนวนรวมจาก จำนวนประชาชนนับได้แก่ดาวิดในอิสราเอลมีทั้งสิ้น 1,100,000 คนที่ชักดาบก็คือเป็นทหาร และในยูดาห์อีก 470,000 คนที่ชักดาบ
แต่ในการนับนั้นท่านไม่ได้รวมเลวีและเบนยามินเพราะว่า
พระบัญชาของพระราชาเป็นที่น่าเกลียดแก่โยอาบ
แต่พระเจ้าไม่พอพระทัยในเรื่องนี้และพระองค์ทรงลงโทษอิสราเอล
และดาวิดทูลพระเจ้าว่าข้าพระองค์ได้ทำบาปใหญ่ยิ่ง
ในการที่ข้าพระองค์ได้ทำสิ่งนี้
แต่
บัดนี้ขอทรงให้อภัยความบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้ทำการอย่างโง่เขลามาก
และพระยาเวห์ตรัสกับกาดผู้ทำนายของดาวิดว่า
จงไปบอกดาวิดว่า
พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราเสนอเจ้าสามประการจงเลือกเอาประการหนึ่งเพื่อเราจะได้ทำต่อเจ้า
กาดจึงเข้ามาเฝ้าดาวิดและกราบทูลพระองค์ว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงเลือกสำหรับเจ้าเอง
คือ
การหนาว3 ปีหรือการกวาดล้างโดยศัตรูของเจ้า3 เดือนขณะที่ดาบของศัตรูจะไล่ทันเจ้าหรือดาบของพระยาเวห์3 วัน คือโรคระบาดบนแผ่นดิน และทูตของพระยาเวห์ทำลายทั่วไปในเขตแดนทั้งสิ้นของอิสราเอล บัดนี้ขอทรงพิจารณาดูว่าจะให้ข้าพระบาทกลับไปทูลพระองค์ผู้ทรงส่งข้าพระบาทมาว่าประการใด
แล้วดาวิดตรัสกับกาดว่าอ่านด้วยกันนะคะ
เรา
มีความทุกข์ใจมากขอให้เราตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระยาเวห์เพราะพระกรุณาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักแต่ขอทรงอย่าให้เราตกเข้าไปในมือของมนุษย์เลยดังนั้นพระยาเวห์ทรงให้โรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอลและคนในอิสราเอลล้มตาย 70,000 คน อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์มากมายพระองค์เจ้าค่ะสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ คำตรัสของพระองค์วันนี้มาถึง ข้าพระองค์และสมาชิก MahapawnChiangraiChruch คนที่เราจะถ่อมใจลงรับฟัง ถ้อยคำคำตรัสสั่งของพระองค์ จำมาใส่ใจ นำมาประพฤติปฏิบัติที่เรานั้นจะไม่เย่อหยิ่ง ไม่หลงตัวเอง ไม่คิดว่าเป็นความสามารถของเราแต่ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นได้มาที่เราดีได้มาจากการอวยพรการทรงสถิตการช่วยเหลือจากพระองค์วันนี้ขอถ้อยคำของพระเจ้าจะเทลงมาลงเข้าไปในหัวใจในจิตวิญญาณของเราและนำมาใช้ปฏิบัติไม่ใช่ฟังเป็นผู้กล่าวและผู้ฟังและละเลยและลืมเสียพระเจ้า วันนี้เราขอถ่อมใจลงที่ชีวิตจะฝากชีวิตของพวกเราทั้งหลายไว้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าแล้วเรามั่นใจว่าพระหัตถ์ของพระองค์จะนำเราช่วยเราอวยพรเรา ให้มีชัยชนะให้ประสบความสำเร็จและปกป้องคุ้มครองเรา เรากราบขอบพระคุณในถ้อยคำของพระองค์จะจำใส่ใจแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตของเราแต่ละคนได้อย่างแท้จริงขอบคุณสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เชิญนั่งค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดของดาวิดที่นับจำนวนประชากร บางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมถึงนับประชากรหรือทำสำเนาสำมะโนครัว เป็นเรื่องผิดเหรอ เพราะในอดีตใช่ไหมคะก็เคย มีการนับประชากรแล้วก็ สำรวจสำมโนครัวจำได้ไหมคะ เช่นในอพยพบทที่30ข้อ12ก็มีการทำสำมโนครัวนะให้ประชาชนเสียภาษี ให้ประชาชนนำเครื่องถวายมาให้พระเจ้านับทุกคนว่าบ้านไหนมีกี่คนครอบครัวเท่าไหร่ต้อง ถวายอะไรยังไงนั่นนะคะคือไม่ผิดนะคะการนับ ประชากรไม่ผิดแต่ว่าท่าทีของดาวิดทำไมถึงผิดรู้ไหมคะพี่น้อง การนับจำนวนประชากรของดาวิดเป็นเรื่องผิดเพราะดาวิด กำลังแสดงถึงการหลงตัวเอง เย่อหยิ่ง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มี มันเป็นอำนาจที่เขา ทำ เขาสำเร็จได้เขาเก่งกาจ เขาสามารถมาก นะคะโดยความหลงคิดว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเก่งกาจเป็นของตัวเองทั้งสิ้นเลยดังนั้นการนับจำนวนประชากรในครั้งนี้ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยพี่น้อง เมื่อเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราต้องถ่อมใจลงอยู่ใต้การ ทรงนำ ใต้อานัตของพระเจ้า ไม่ใช่เราสำเร็จเราเก่งเรานี่ละเราเก่งกาจเราสุมาเตเราไม่เห็นหัวพระเจ้า เข้าใจไหมทุกอย่างเพราะเราไงเพราะเราไงเราเก่งไงเราสามารถไง เราไม่เห็นว่าพระเจ้าอวยพรเรานะ ทุกอย่างมาจากพระเจ้านะคะให้เรามีท่าทีอย่างนี้นะคะประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือซาตาน ข้อหนึ่งซาตานได้ยื่นมือยืนขึ้นต่อสู้อิสราเอลนะคะซาตานมันใช้ จุด อ่อนและจุดบกพร่องของผู้นำ และดลใจ ดลพระทัยดลใจดาวิดให้นับจำนวนอิสราเอลพี่น้องหมายความว่าซาตานต้องการเล่นงานชนชาติของพระเจ้า นะคะ แต่มันเลือกใช้ดาวิด บนความหลงตัวเองที่กำลังเกิดขึ้นกับดาวิด เพราะถ้าดาวิดอยู่ในสถานะที่ จะทำให้มีปัญหา ให้คนทั้งประเทศได้ เป็นกษัตริย์อะใช่ไหม ซาตานมันใช้ผู้นำใช้คนที่เป็นหัว นะคะพี่น้องเวลาเราโดนโจมตีเราต้อง เข้ามาหาพระเจ้า เราต่อกรกับมันไม่ได้เราสู้ไม่ได้แต่เราพึ่งพระเจ้านะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือบทเรียนจากดาวิดก็คือ 1. ความหลงตัวเองและลืมพระคุณของพระเจ้า แต่ต้องทำอะไรวะจ่ายราคา ต้องจ่ายราคานะพี่น้อง สิ่งที่ทำต้องจ่ายราคา เราทำอะไรเราต้อง ระมัดระวังนิดนึง นะคะเพราะมันต้องมีการจ่ายราคา นะคะสองความบาปที่เรากำ ทำลงไปไม่ได้มีผลต่อเราคนเดียวนะพี่น้องคะ มันมีผลต่อคนอื่นๆคนในครอบครัวของเราพี่น้องในคริสตจักร และอื่นๆอีกมากมายรอบตัวเรา นะคะ เราต้องระมัดระวังนะคะการเป็นคริสเตียนการเป็นผู้นำหัวหน้าครอบครัวเราเป็นอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราทำบาป ผลกระทบ มาถึง ทุกคน พี่น้องว่าจริงไหมคะ ค่ะ นะคะ ก็ ประการที่หนึ่ง ค่ะประการที่หนึ่ง
เมื่อ